เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วล่าสุดนะคะบ่าวดลธนาดลพี่น้องคะพระเอกดลนะคะ ออกมาพูดในเรื่องราวนี้แล้วสำหรับเรื่องราวที่ว่าเกิดดราม่าถาโถมเข้ามามากมายเลยในเสียงวิหค แล้วมีดราม่าโจมตีไปแม้กระทั่งวง ไปแม้กระทั่งหัวหน้าวงว่าทำไมถึงทำอย่างนี้อย่างนี้มา เพราะว่าเมื่อวันสองวันก่อนเนาะเป็นเป็นกลุ่มปิดสำหรับเสียงวิหคนั่นเอง แล้วทีนี้มันเป็นช่วงวินาทีที่ทำการแสดงที่บ่าวดลนะคะพี่น้องคะแล้วก็บุคลากรเนาะใส่ชุดพระแล้วออกมาเต้นอ่าแล้วคือเกิดการโจมตีสนั่นหวั่นไหวว่าเออทำไมทำอย่างนี้ทำไมไม่รักษาศาสนาเออเป็นอย่างคือเหตุเห็นมัน อ่าเสื่อมศาสนาเสื่อมอะไรทำนองนี้คือเยอะแยะมากมายด่าไปเบิดพี่น้องคะสีฟองหอดอันยังก่อพวกไอ้ที่ว่ามันเป็นองค์กรอ่ะพระพุทธธรรมนะคุณพอสีวิฟองคนว่านี่แหละอยากจะให้พี่น้องเข้าใจในเรื่องเล่านี้ว่า มันเป็นการแสดงนั่นเองค่ะแล้วแต่ละท่านแต่ละคนที่เพิ่นแบบรู้อะว่ามันเป็นการแสดงมันจะมวนไปนำมวนไปนำเบื้องเล่าที่เพิ่นนำเสนอแสดงให้เราได้เห็นกันเพิ่นสีมวนเพิ่นสีจอยแต่มันก็ยังแบบไม่วายนั่นแหละพี่น้องค่ะไม่วายมีดราม่าแล้วเยอะมากๆเลยนี่แหละล่าสุดนะคะบ่าวเบิร์ดนครินทร์ค่ะอัดคลิปถ่ายบ่าวดลให้เราได้เห็นกันแล้วก็ออกมาชี้แจงค่ะในเรื่องที่ว่าเหตุผลทำไมถึงทำอย่างนั้นอย่างนั้นถึงทำอย่างนี้ถึงได้เต้นอย่างนี้ถึงได้ใส่ชุดผ้าอย่างนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตคลิปจากบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะมาเปิดให้แฟนคลับทางนี้ได้ดูกันแต่เชื่อว่าแฟนคลับเสียงของทุกคนคงได้ดูคลิปนี้ไปแล้วเพราะว่ามันเป็นคลิปหรือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นจุดโฟกัสเป็นจุดที่แบบว่าให้ติดตามนะคะพี่น้องคะว่าเรื่องนี้จะจบเป็นยังไงนั่นเองแต่ว่าส่วนมากทางบุคลากรทุกท่านก็ไม่ได้แบบว่าแบบมีอะไรมาเดือดร้อนหรอกไม่มีเพียงแค่แบบมีดราม่านิดหน่อยนะคะพี่น้องคะสำหรับในคลิปคลิปเนาะในคลิปคลิปนั้นนั่นเองค่ะนี่ค่ะบาเบิร์นนครินทร์ค่ะเอาคลิปลงเมื่อวานที่แล้วเมื่อวานนะคะพี่น้องคะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้สึกไปเลยพระเอกโดนถึกดาช้ำแห้งศาสนาเสื่อมว่าอย่างนี้พี่น้องคะบอเหมาะศาสนาเสื่อมเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปิดคลิปบ่าวดลให้ดูกันค่ะพี่น้อง
เขาว่าจั่งใด เขาว่าแต่งตัวเป็นพระ อืม คารวะบ่เหมาะสม
บ่เหมาะสม
มันเสื่อมศาสนา อืม มันเป็นแนวบ่ดีพะนะ อืม เขาว่าข้อยก็สิสิว่าจั่งใดแล้วเขาให้ข้อยเล่น
ปล่อยไปจั่งซี้เนาะ เขาเอิ้นว่าเข้าถึงบทบาทการแสดง
เขาโพด
เขาโพดบ่
เขาจนเขาแซงเขาแซงเขาข่อย
เขาอินนำบทแต่ว่าเขาปล่อย
ผู้ลางคนก็ว่า ถ้าเป็นแบบนี้สึกไปเลยพะนะ
อ้าว
ข้อยก็สิว่าถ้าเป็นแบบนี้สึกไปเลยพะนะ
สึกไปเลยพะนะ
ข้อยบ่ทันข้อยเขาเล่นละครได้ยายพะนะข้อยก็สิว่าอยากว่าอยู่แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเข้าใจอยู่ครับ มีผู้มักมีผู้บ่มักเนาะ สิว่าจั่งใดว่าบ่ได้แล้ว เพิ่นให้ข้อยเล่นแหมสิว่าไง
พอได้บทดีมากเนาะ
อืมได้บทมาก็ต้องใส่แบบ
ก็จะเต็มที่เนาะไอ้
เป็นพระนะใช่แต่ว่าเป็นโลเก้ว่า สิวางได้แล้วก็ให้ข้อยเล่น มันปฏิเสธได้ดิ
มาเรียกรับหน้าที่เป็นพระโลเกเขาเด้อ
อย่าว่าเด้
ไอ้บ่ด่าก็เขาตี
จังว่า สิด่าอีกวันนี้ก็คือแบบดับไปเลยธนดลบ่ได้เป็นละหมอลำ ติดตารางมันเลย
เขาว่าจะไปฟ้องสำนักพุทธอยู่
อืม
โอ้ยเมื่อยแท้
อืมพี่น้องคะ
มาเรียกรับหน้าที่เป็นยังพี่น้องกับฝากติดตามนะครับ
ฮอดสีฟองสำนักพุทธพี่น้องคะว่าไม่ควรมาทำอย่างนี้อย่างนี้นะนี่แหละแล้วคือสรุปโดยรวมแล้วคือมันเป็นการแสดงบทบาทที่ทางบอสหัวหน้าวงได้รับมอบหมายให้ทางทีมงานบุคลากรแสดงอย่างนี้อย่างนี้นั่นเองพี่น้องคะแล้วทีนี้นะคะจะมาเปิดคอมเมนต์สำหรับแฟนคลับแต่ละคนว่าอย่างไรเมื่อได้ฟังน้ำเสียงได้ฟังคลิปนี้ที่บ่าวดลนะคะได้ออกมาพูดเนาะว่าว่าอย่างไรบ้างนั่นเองเพราะว่าพี่น้องคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือยาวแล้วก็เยอะมากๆเลยสำหรับในเรื่องราวนี้และที่สำคัญคนดูเกือบจะแสนแล้วสำหรับอ่าเป็นคลิปคลิปนี้นั่นเองค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะแฟนคลับบางท่านก็บอกว่าการแสดงดูให้เป็นศิลปะของการแสดงน้องดนอย่าไปสนใจนะลูกอะไรที่เป็นลบนะคะให้ข้ามผ่านแล้วก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกท่านคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยค่ะมันคือศาสตร์และศิลป์ของการแสดงเราต้องเข้าถึงบทบาทของตัวละครที่เรานั้นได้รับมอบหมายนั้นๆพี่น้องคะแฟนคลับแต่ละคนแบบออกมาเว้าดีแห้งค่ะในเรื่องเล่านี้นะคะไม่เป็นไรค่ะน้องดนมันคือการแสดงนะคะลูกอ่าคนเบิงบ่เป็นนอจังเมนคักการแสดงก็คือการแสดงมักหลายทางนี้ม้วนมวนเพิ่นว่าอ่าไผบ่มักแต่ข่อยมักเด้อค่ะเลิศแห้งนักแสดงแต่ละคนแสดงดีเยี่ยมเนี่ยพี่น้องบ่ต้องไปใส่ใจเด้อล่ะมันคือการแสดงแต่หนังภาพยนตร์มันก็แสดงเป็นพระก็ยังมีอยู่คือบ่ดราม่ากันอ่าพี่น้องค่ะอุ้ยแล้วแฟนคลับแต่ละคนคอมเมนต์กันเกือบประมาณเกือบสี่ห้าร้อยคอมเมนต์พี่น้องในคลิปคลิปนี้รอบหน้าแต่งเป็นเมซี่แล้วคนก็ว่าคุณนะ เยอะจริงพี่น้องค่ะมันคือการแสดงจากแม่เข้าใจอยู่ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอย่าเสียใจไปเลยปล่อยผ่านอ่าพี่น้องเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์นี้ให้ฟังกันเพิ่นว่าอย่างไรบ้างอ่าคุณแม่ลำดวนเพิ่นบอกว่า ลำดวนอีกคนนึงนะคะพี่น้องค่ะเป็น เอฟ ซี เนาะเพิ่นบอกว่ามันคือการแสดงลูกคนที่เขาว่าคือคนไม่มีศีลไม่เข้าถึงบทบาทคนแบบนี้ตั้งแต่คิดลบคนมันชอบมันติก็คือแบบว่ามันก็ต้องคิดลบอยู่แล้วล่ะสำหรับเรื่องราวนี้แต่ว่าแม่ชอบมากเลยลูกทำให้ไม่เครียดหัวเราะได้ทั้งวันคนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องดูค่ะเลื่อนผ่านไปเลยจบๆนะคะแม่มักแม่จ้างว่าอีหลีพี่น้องคะถ้าใครไม่ชอบหรืออะไรก็เลื่อนผ่านไปเลยเนาะเพิ่นบ่ได้มาจ้างบ่ได้มาบังคับให้เฮามักอืม เยอะ แต่มันก็ยังมีคอมเมนต์ที่แบบว่ายังอคติอยู่สำหรับในคลิปคลิปนี้ขนาดบ่าวดลออกมาพูดออกมาชี้แจงแล้ว แต่ก็ยังไม่วายที่จะมีคอมเมนต์ที่แบบว่ายังมีอยู่พี่น้องคะเนี่ย แต่ละคอมเมนต์คือเยอะมาก แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ที่แบบยังคิดลบอยู่นั่นเองอ่าคุณนะขนาดบ่าวบุญบ่าวดลดวดแท้บวชแท้ก็ยังแบบมั่งเฮ็ดจังซี่อยู่บ่ฮู้จักบ่จังซี่โอ้พี่น้องหลากหลายอีหลี เยอะ ทุกวันนี้พระจริงๆก็ไม่น่านับถืออยู่แล้ว จะไปติกันทำไม พวกที่ดราม่าไม่ดูข่าวแล้วคะพระจริงที่เป็นกระเทยหรือเป็นอะไรโอ้ยดื่มแบบมัน อยากจะให้แบบไปดูดูว่าอะไรควรอะไรไม่ควรในการที่คุณมาคอมเมนต์อย่างนี้ ถึงขั้นมีดราม่าบทบาทการแสดง แสดงว่าศิลปินแสดงได้ดีมากๆเข้าถึงบทบาทคักเดอลาเออและพี่น้องคะเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้ว มีความรู้สึกหรือมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงได้ มาพูดคุยกับเราได้ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมานั่นเองพี่น้องนี่แหละเป็นเรื่องราวโดยแท้โดยสรุปแล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลมันคือการแสดงนะคะ มันเป็นการแสดงที่บุคลากรเสียงหกได้รับมอบหมายในหัวหน้าวงว่าแสดงอย่างนี้อย่างนี้นะลูกได้รับบทบาทอย่างนี้นะลูกอ่านี่แหละ แล้วที่สำคัญนะคะคือขอให้จบแล้วก็ขอให้หยุดในการที่ออกมาคอมเมนต์แบบนี้นั่นเองแล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่อ่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนาะถ้ามีอะไรพลาดจริงๆเดี๋ยวเพื่อนก็จะปรับปรุงเองแหละนั่นเองเนาะเราเป็น เอฟ ซี แล้วก็อยู่ในขอบเขตของ เอฟ ซี ดีกว่านั่นเองค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พระเอกดลธนดลนะคะ แล้วก็ทางคณะหมอลำเสียงหกค่ะขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคดราม่าไปให้ได้นี่แหละ มีดราม่าฉ่ำลงมาแล้วคือแบบคนให้การตอบรับให้การสนใจดีมาก คนจะเข้ามาดูพี่น้องค่ะว่าเป็นยังไง นั่นเองนี่แหละพี่น้องมันไม่มีบารมีไม่เกิดนั่นเองนะคะ พี่น้องคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะเดี๋ยวมาเป็นข่าวๆอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ